กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้องนะครับ พี่น้องเป็นจังไดพี่น้องโศกหมานขั้นอ่อนกันบ่เนาะพี่น้องเนาะความมั่นใจ ความคักแน่ กับคำที่ว่าจังใดกะมา จังใดกะบ่รอด เนาะครับเนาะ นี่ละคือความมั่นใจ คือความไว้ใจเชื่อใจเจ้าของ นะครับเนาะ นะครับมันก็เลยเป็นเหตุการณ์แบบนี้พี่น้องนะครับเนาะ ถ้า ฟัน นะครับเนาะความมั่นใจพี่น้องนะครับนี่ความมั่นใจหลายพี่น้องนะครับผู้ใดก็7997ผู้ใดก็7997เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็ถือว่าบ่เสียหายพี่น้องคำว่ามักหลาย พี่น้องฮักหลาย แพงหลาย เฮาบ่ได้คิดกว้างๆเฮาคิดเอาแค่แคบๆพี่น้องถ้าเฮาคิดกว้างจักหน่อยพี่น้องนะครับคิดกว้างจักหน่อยพี่น้อง นะครับมันสิเป็นการดีพี่น้องนะครับ ได้ปรึกษาได้คุยกันใหม่พี่น้อง ฟันให้แล้วแต่พี่น้องสิพิจารณาขึ้นลงเอาตั้งหากแล้วบัดนี้ พี่น้องนะครับเอาความปลอดภัยพี่น้อง ความสูญเสียเฮาสิบ่เอาพี่น้อง ต่อไปนี้เฮาสิบ่เอา ความสูญเสีย นะครับเนาะเฮ็ดหยังก็สร้างถ้าขาดทุน เฮาสิไปลงทุนเฮ็ดหยังพี่น้องนะครับเฮาต้องหากำไรบ่น้อยกะหลายพี่น้องจำไว้เด้อนะครับ ผมกับปู่ก็ได้โทรคุยกันเว้ากันบอกว่า ให้ได้กำไรให้เอาอย่างเดียวบ่ต้องเสียต่อไปนี่พี่น้องให้พี่น้องพิจารณาเอาพี่น้องนะครับ บ่ให้เสียใจพี่น้อง นะครับ เนาะเอาพี่น้องมาตามต่อกันเลยพี่น้องปู่สอนพี่น้องปู่สอนกับ79เด้อพี่น้องนะครับ ปู่สอนนี่ก็ให้79เด้อพี่น้องนะครับบ่ธรรมดาฟันก็ได้ สวยสดงดงามพี่น้องเอาตามต่อกันพี่น้อง ปู่สอนงวดนี้มีอะไรดีพี่น้องวันที่20พี่น้องใส่วันที่20วันที่20เนาะ วัน ที่20กย2567เด้อ นะครับ สู่ต่อพี่น้องกำลังใจ กำลังใจเท่านั้นลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ปู่สอนเด้อ นะครับ ลาวพัฒนาปู่สอนวิ่งบนล่างพี่น้องเลย วิ่ง บน ล่าง วิ่งบนล่างพี่น้องปู่สอนมีอะไรวิ่งบนล่างพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะวิ่งบนล่างปู่สอน นะครับ วิ่งบนล่างปู่สอนพี่น้องนะครับ1 กับ 7เด้อ วิ่งบนล่างปู่สอน1 กับ 7ได้อพี่น้องเด้อ วิ่งบนล่างปู่สอน1 กับ 7พี่น้องนะครับ วิธีการจับคู่ปู่สอนเนาะพี่น้องเนาะสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ นะครับสิเป็นลักษณะแบบใดพี่น้องนะครับให้พี่น้องพิจารณาเบิ่ง นะครับเข่าหรือหลุดหลุดหรือเข่าพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเนาะ นะครับ มาเบิ่งวิธีการจับคู่ของปู่สอนพี่น้องนะครับเนาะ ว่าแนวทางเพิ่น จับคู่ให้ตัวใดพี่น้องนะครับ ปู่สอนเนาะ1 5 1 6 1 7 1 9พี่น้อง นี่คือของปู่สอน เนาะพี่น้องเนาะนี่คือของปู่สอน นะครับพี่น้อง นะครับเลขจับคู่ ของปู่สอนนะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอาได้พี่น้องเด้อ หลุดเข่าบ่ว่ากันพี่น้องนะครับนี่ พ่อใจดีก็ฝากไว้นำได้กันแล้วกันพี่น้องนะครับ ID เนาะ ID LINE พ่อใจดีเขากลุ่ม ต้องการ แนวทางไว้หุ้นห้าน้อย ไทยลาวพี่น้องนะครับทักเข้าหาพ่อใจดีได้นะครับ ID LINE หรือว่าโทรมาก็ได้พี่น้องทักมาส่วนตัวก็ได้ฟันธงที่เด็ดเม็ดเดียว มีนะครับสำหรับทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้องนะครับโตเด็ดเด็ดพี่น้องนะครับให้พี่น้องเขากลุ่มมานะครับนะหรือสิว่า โทรเป็นส่วนตัวขอแนวทางเด็ดเด็ดฟันธงพี่น้องนะครับ ติดต่อพ่อใจดีได้พี่น้องได้ ฝากไว้น้ำแนวกันแล้วกันเขากลุ่มพี่น้องเขากลุ่มไลน์ พี่น้องนะครับ ID ไลน์พ่อใจดีเนาะพี่น้องเนาะมีหวยหุ้นหวยลาว ฮานอยทุกหุ้นทุกแนวทางพี่น้องนะครับสำหรับ ช่องพ่อใจดีพี่น้องมีดีแน่นอนพี่น้อง สั่งความผิดบ่สั่งความผิดหวังให้พี่ให้น้องแน่นอนนะครับรับประกันคุณภาพนะครับถึงจะสำนักน้อยแต่ มาตรฐานเยอะพี่น้อง ก็มั่นคงหลายพี่น้องนะครับ มาตามต่อพี่น้องชุดที่สอง ของปู่สอนพี่น้องนะครับ ชุดที่สองของปู่สอนพี่น้อง70 72 74 78นะครับพี่น้องนี่คือ แนวทางของปู่สอนพี่น้องนะครับเพิ่นเอาแนวทาง มาตรฐานมั่นคงแม่นยำเนาะพี่น้องเนาะแนวทางแต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ไม่เหมือนกันไม่คือกันเด้อ นะครับสูตรใครและสูตรมัน นะครับ มักกะจัดขัดกระพานแนวทางมีเขามีหลุดได้ทุกสำนักทุกอาจารย์พี่น้องนะครับ แคปหน้าจอไว้พี่น้องแคปหน้าจอได้เลยพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามปู่สอนน้ำเนี่ยกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะวิ่งบนล่างเนาะวันที่20 กันยา 2567ลาวพัฒนาปู่สอนวิ่งบนล่าง1กับ7พี่น้อง จับคู่15 16 17และ19 70 72 74และ78พี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอแล้วเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยพี่น้องเด้อเอาสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง สวัสดีครับ